สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งาน Motor Expo ครั้งที่ 42 ค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจซื้อมอเตอร์ไซค์ค่ะ ซื้อมอเตอร์ไซค์ชิงบิกไบค์ Suzuki รุ่น GSX 8R มูลค่า 419,000 บาทค่ะ ทุก 10,000 บาท ร่วมลุ้น 1 สิทธิ์ค่ะสำหรับท่านไหนที่ซื้อหรือจองมอเตอร์ไซค์ภายในงานปีนี้ ต้องสแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนและกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน พร้อมนำหลักฐานการจอง หรือซื้อรถมอเตอร์ไซค์มาแสดงกับเจ้าหน้าที่ณจุดลงทะเบียนค่ะ เพื่อรับคูปองสำหรับการยืนยันสิทธิ์ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ จุดลงทะเบียนปีนี้ค่ะ มีอยู่ด้วยกัน 3 จุดด้วยกัน จุดที่ 1 ค่ะ อยู่ Challenger Hall 1 ใกล้กับบูธ Isuzu และ Ford ค่ะ จุดที่ 2 อยู่ Challenger Hall 2 บริเวณหลังบูธ Hyundai และจุดสุดท้ายนะคะ อยู่ Challenger Hall 3 ใกล้กับบูธ Ion ค่ะ อย่าลืมนำหลักฐานการจองหรือซื้อมาแสดงกับเจ้าหน้าที่ที่จุดลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ค่ะ